สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Archero นะครับนี่เป็นเกม น่าจะสนุกนะครับมาลุยเลย ผมเพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ใส่เลยหยุดและยิง โอเคไปครับเวลหนึ่งหยุดและยิง อ้อมสิ่งกีดขวางไปกำจัดศัตรู มาลุย คล่องมากเลยครับ ยิงโบ๊ะเอาให้โบ๊ะเอาให้โอเคไปเงินเข้าตัวเองนะครับเรา เลือดหกร้อย ลงมาต่ำๆหน่อยนะ เฮ้ย หลบได้ไม่ได้แอมหรอกเอาโดนอะไรวะ เวลสอง เลือกความสามารถใหม่ชิ่งกำแพงเบส อ่าฟรีด ชิ่งกำแพงแล้วกันนะครับไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะเล่นได้กี่ด่านนะครับ กับเกม Archero โอ้โหสุดยอดไปเลยครับด่านสามแล้วทำไมเก่งขนาดนี้ โกเลมเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันปล่อยหินด้วยอ่ะ เฮ้ยได้หัวใจด้วยครับ นี่ไงโหหลบแบบดิจิตอล ตัวนี้ตัวอะไรโปลิงเหรอคุณพบนางฟ้าเพิ่มพลังโจมตีเล็กน้อยเพิ่มพลังเพิ่มพลังโจมตีเล็กน้อยครับพลังเรามีอยู่แล้วไปต่อครับ หลบครับ หลบครับ โอ้ยมันเริ่มยากแล้วเฮ้ย โอ้ยยิงโกเลมน้องตับตับตับ เฮ้ยสนุกครับสนุกครับทุกคน ไป บวกอย่างเดียวครับเรา สู้แค่แพ้นะครับถ้าแพ้ปิดคลิปเลยครับสำหรับ อี พี แรกนะฮะ มาดูกันนะครับว่าผมจะไปได้ถึงไหนเพิ่ม เอช พี สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ฟรีด อะไรดีวะ ฟรีดดีกว่าเรา แช่แข็งมันไปเลยทำให้มันช้าๆหน่อยนะมันเร็วไป โอ้โห เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้ยอะไรครับเนี่ย ทำไมเขามันเก่งจังเลยครับ ผมรู้สึกว่ามันเก่งจังเลยเนี่ย ด่านแปดแล้วเฮ้ยโล่งๆให้มีที่หลบหน่อยมาดิมาดิ ใช้ความนิ่งนะครับโหเป็น เฮ้ยกล่องสมบัติได้อะไรเอ่ย หัวใจด้วยครับโอ้โห สุดยอดไปเลยโล่ป้องกันพื้นที่โหเอา headshot เลยครับ เราสาย dark แล้ว เฮ้ยเจอบอสด้วยครับทุกคน หลบแบบดิจิตอล เลือดบอสด้านบนนะครับ อืมอัดอัดบอส อ๋อถ้าเดินมันจะไม่ยิงเนาะเดินไปยิงไปไม่ได้ เฮ้ยขอโทษหน่อยดินี่ เหี้ย เราหลบเก่ง หรือเขายิงไม่แม่นเนี่ย ตั้งใจมากครับ อี พี หนึ่งนะครับเรา โอ้โห สวยงาม ไปต่อ รับข้อเสนอของปีศาจ เสียแพ้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้รับความสามารถธนูด้านหน้า จัดไปดิ ขายวิญญาณให้กับซาตานครับ อืม กดสามเม็ดเลยนะครับ แรงเลย อ๋อ โอ้ย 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 ทำไมมันเหมือนมันยากจัง ถ้าเข้า headshot น่าจะดอกเดียวร่วงเลยนะครับ headshot เกมเขาง่ายดีนะ ปัดไปปัดมา <laughs> เวลสี่แล้ว เฮ้ย อ๋อ ยังไม่หมดเลยโห โอ้ย โอ้ย เจ็บแล้ว เริ่มเจ็บแล้ว เริ่มเจ็บแล้วเจ้าดอกไม้ เวลห้าแล้วเรา ธนูพิโรธ พิโรธมันเลือดน้อยอ่ะ เพิ่ม เอช พี ธนูข้างอ่ะฮะ ธนูข้าง เอาธนูข้างดีกว่า เลือดไม่ต้อง ไม่เน้นเลือด อ้าว ได้เลือดไหม เพิ่มพลังโจมตีเล็กน้อย ฟื้นพลัง ขอฟื้นพลังดีกว่าครับ อืม เริ่มแย่แล้วครับ เฮ้ย ตกใจหมด โยนข้ามสิ่งกีดขวาง เก็บหนึ่ง เก็บสอง เก็บสาม โอ้โห perfect ครับ อ้าว เลือดเต็ม สวย ไปต่อครับเรา ด่านห้าแล้ว ยืนนิ่งไว้ก่อนครับ สยบการเคลื่อนไหว โอ้ย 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 มันใกล้ ใกล้เกิน ออกไป ออกไปหน่อย โอ้โห ใกล้ต้องแล้วครับผม ใกล้ ใกล้แพ้แล้ว สวย ได้อีกด่านนึงครับเรา เฮ้ย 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 ใช้ยืนนิ่งๆก่อนนะครับเรา โอเค ได้เลือดสวย เฮ้ย อื้อหือ โอ้ย อะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ผมว่ามันก็เริ่มไม่ง่ายแล้วนะ เกมนี้ ด่านสิบแปดแล้วครับ ตั้งใจนิดนึง โอ้ย อะไร อะไรเยอะแยะหมด โอ้ยมันชนเราก็เลือดลดหืม ชนโคตรเจ็บเลย ไปครับ เวลหกหัวใจเข้มแข็งธนูทะแยงเพิ่ม เอช พี แล้วผมต้องเพิ่ม เอช พี แล้วมันอยู่ไม่ได้แล้ว สองร้อยแปดสิบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ชนจังเลยเราเนี่ย หลบอย่างเดียวครับตัวนี้ โอ้ยยังไม่หมดอีกโอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยอะไรครับเนี่ย ไม่ให้ผมเดินเลยมั้งครับเนี่ย โอ้ยอะไรครับเนี่ยเอาจังหวะนี้แหละ ไปใส่ไปลูก ใส่ไปใส่ไปใส่ไป เรียบร้อยครับผมโอ้โหยอมนะครับยอมนะครับจังหวะนี้ นี่สำหรับ อี พี หนึ่งเราไปได้ถึงด่านสิบเก้านะครับ โอ้โห ไปไปเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าเกมกันหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้เราเล่นแค่นี้พอแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาต่อกันที่ อี พี สองนะครับมีอะไรบ้าง โล่ อัปเกรด เฮ้ย ได้สีฟ้านะทุกคน ได้อะไรวะเนี่ยตัวเลือกความสามารถบวกหนึ่งบวกหนึ่งโอเค ยังไงก็ได้ครับ เก็บกล่องก่อน ก็มีด้านบนก็มีเลเวลนะครับมีพลัง เล่นทีนึงก็เสียพลังคูณห้าห้าห้าไฟฟ้านะครับ แล้วก็เหรียญเงินแล้วก็เหรียญเขียว เก็บเก็บเก็บรางวัลกันนะครับ กล่อง โอ้นี่ระบบเติมเงินใช่ไหมครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยว อี พี แรกเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ เกมนี้เลยนะครับทุกคน Archero นี่ ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยเนี่ยทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี สองนะครับผมสวัสดีครับ